สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีและเป็นวันแรกที่แดดออกและอากาศดีของปีเลยค่ะ ยายเพ็ญก็ได้ออกไปเดินเล่นแต่เช้ารอบหนึ่ง พอดี บางสิ่งบางอย่างมันจะต้องรีบค่ะ คือไม่มีห้องน้ำ <laughs> ก็เลยต้องกลับมาบ้าน เข้าห้องน้ำเสร็จ ชวนคุณแฟนออกมาเดิน แกก็ไม่ออกมา ยายเพ็ญก็เลยออกมาเดินคนเดียวค่ะ มาหาที่นั่งค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักจังเลยค่ะ พ่อแม่ลูกออกมาตากอากาศนั่งเรือ กินลมและแม่ก็นั่งฝั่งแม่น้ำถ่ายรูปค่ะ ดูว่ามีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูร่มเย็นจังเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ลมเย็นค่ะ ลมไม่ร้อน ดูคุณแม่สิคะ นั่งถ่ายรูป คุณแฟนแล้วก็คุณสามีแล้วคุณลูกๆอะค่ะ ยายเพ็ญก็กะว่าจะหาที่นั่งค่ะเพื่อนๆ ที่บันไดตรงนี้ ยายเพ็ญเคยมานั่งกับลูก หาอะไรมานั่งกินนั่งดื่มชมบรรยากาศปิกนิกกับลูกสาวค่ะ วันนี้ยายเพ็ญออกมาคนเดียวก็เลยกะจะหาที่นั่งที่เหมาะๆค่ะ ที่คนไม่เยอะ แล้วผู้หญิงคนนี้ที่เห็นนะคะ แต่งตัวน่ารัก แล้วเดินไปไอ้ตรงที่ว่าเป็นหญ้านะคะ ยายเพ็ญไม่กล้าถ่ายกลัวเขาจะอาย คิดว่าเขาจะเดินไกล เดินไปเดินมาเลี้ยวแล้วก็ปูผ้านั่งค่ะ <laughs> ไม่กล้ามองค่ะ กลัวเสียมารยาท กลัวเขาอาย ยายเพ็ญก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไปหาที่นั่ง คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังไม่ตรงกับวันหยุดคือช่วงพักร้อนยังไม่เริ่มค่ะ เป็นวันหยุดธรรมดา หลายคนก็ยังทำงานอยู่ค่ะ คนเลยไม่เยอะเท่าที่ควร ส่วนคนไหนมีเวลาก็ออกมาเดินเล่น ตากอากาศ เพราะอากาศดีมากเลยค่ะ เขาเริ่มอาบแดดกันแล้วค่ะ แค่วันแรกเองค่ะ ครอบครัวไหนมีลูกมีหลาน มีลูกน้อยก็พามาเล่น น้ำเล่นทราย เด็กเขาไม่ค่อยหนาวนะคะเพื่อนๆ น้ำเย็นแค่ไหนเขาก็เล่นค่ะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำเจ้าพระยากลางเมืองของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ยายเพ็ญโชคดีที่อยู่เมืองนี้ มีป่า มีเขา มีแม่น้ำกลางเมือง แล้วก็ฝั่งสองฝั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียวกันหมดเลยค่ะ ช่วงก่อนโควิดนะคะเพื่อนๆ คนที่นี่เขาจะอาบแดดกันแน่นมากเลยค่ะ เขาไม่อายนะคะ เขานุ่งบิกินี่ตัวเดียว แล้วก็นอนเสื้อในเขาก็ไม่ใส่ทั้งๆที่เป็นทางเดินนะคะ ยายเพ็ญก็จะมองหาที่นั่งว่างๆค่ะ เห็นม้านั่งทีไรไม่ว่างสักที นั่งเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มันมีม้านั่งกลางทะเล กลางสนามหญ้า ไม่ใช่กลางทะเลค่ะ พูดผิดค่ะ กลางสนามหญ้า แต่ไม่ว่างสักตัวเลยค่ะ ยายเพ็ญมองเห็นแล้วค่ะที่นั่ง ได้แล้วค่ะที่นั่ง ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นั่งโขดหินตรงนี้จะได้บังหน่อยค่ะ มาปิกนิกก็มีอาหารมาทาน คนเขาจะได้ไม่มอง แล้วเราก็จะได้ไม่เขินค่ะ มองไปทางนี้รู้สึกร่มรื่น เย็นและสงบค่ะ ไม่มีใครมามองเรา อ๋อ มีผู้ชายคนเดียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขานั่งเล่นโทรศัพท์ เขาไม่มองยายเพ็ญหรอกค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ มุมนี้ค่ะ ยายเพ็ญจะนั่งลงเลย มีที่พิงด้วยค่ะ สบายๆค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญนั่งลงแล้วค่ะ แล้วได้ควัก ผัดซีอิ๊วที่ยายเพ็ญห่อมา แล้วมานั่งทาน แล้วนกเห็นเราทานอาหารมันก็จะบินมาใกล้ๆ มันก็หวังจะให้ หวังได้อาหารจากยายเพ็ญนะคะ พูดถึง เห็นใครกินอาหารมันก็มา มันไม่ได้กลัวคนเลยค่ะ ยายเพ็ญก็กินผัดซีอิ๊วไปนั่งดูมันไป มันก็เดินต้วมเตี้ยมอยู่แถวนี้แหละค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่โยนอาหารตรงนี้ เพราะว่าเขาห้ามค่ะ เพราะว่าถ้าให้อาหารตรงนี้แล้วมันมา ขี้ใส่แล้วมันจะสกปรก และมีเรือแล่นผ่านมาด้วยนะคะ น่ารักจังเลย ทำให้บรรยากาศสดชื่นกว่าเก่าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญออกมาเดินเล่นค่ะ ออกมาเดินเล่นแล้วก็ได้โทรหาลูกสาว เพราะว่าชวนคุณแฟนและคุณแฟนไม่ออกมาบอกว่าจะทำงาน เอ้ย แก่แล้วแกไม่ค่อยชอบนั่งอย่างนี้ด้วยค่ะ ยายเพ็ญก็เลยออกมาคนเดียว <laughs> อุ่นอาหารมาทานด้วย ดู ลมมันแรงค่ะ อาจจะหนวกหูนิดหน่อยค่ะ ลมแรงคลื่นแรง ยายเพ็ญเอา น้ำส้มมาดื่มด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าได้อุ่นอาหารมาทาน มาปิกนิกคนเดียวค่ะ <laughs> มารับบรรยากาศเป็นบรรยากาศวันแรกค่ะ ที่ยายเพ็ญ ใส่เสื้อกล้ามอย่างนี้ได้ <laughs> เสื้อสายเดี่ยว ปกตินี้ห่อหูห่อ หน้าห่อตาห่อหมดเลยค่ะ มีอะไรห่อห่อหมดเลย <laughs> ห่อกันลมกันความหนาวค่ะเพื่อนๆ วันนี้เปิดหน่อยค่ะ เป็นวันแรก ยายเพ็ญก็เลยขอต้อนรับสักหน่อยค่ะ ต้อนรับบรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ยายเพ็ญผัดหมี่และใส่ถุงมา อุ้ยกล้องมันสั่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าลมมันแรง <laughs> มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ผัดหมี่ ปรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ เครื่องน้ำส้ม ปิคนิคค่ะต้อนรับบรรยากาศดีๆ เอาตะเกียบมาตะเกียบที่ว่าตะเกียบไม้ไผ่ กินแล้วทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องมาเก็บให้มันหนักกระเป๋า <laughs> เอามาก็กินครั้งเดียวทิ้งเลยค่ะ ผัดหมี่ ส่วนผักน่ะยายเป็นใส่ผักขมแทน ไปเก็บผักขมมา เมื่อเช้าก็กิน ผักขมทั้งถุงเลยค่ะที่ผัดมา ลวก <laughs> ยายเป็นลวกแล้วก็ จิ้มกับน้ำพริก ปลาร้าแจ่วบองที่ยายเป็นซื้อมา ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะใช้เวลานานกว่าจะหมด มาเปิดกินคุณแฟนมองหาว่ามันเหม็นอะไร <laughs> ไอ้เป็นบอกไม่ใช่ผักหรอก มันเป็นน้ำพริกปลาร้า <laughs> แกก็ทำจมูกแปลกๆ <laughs> น้ำส้มไม่ตั้ง ในร่มเดี๋ยวมันก็ ร้อนเนาะน้ำส้มร้อน ปิกนิกคนเดียว เมื่อเช้าก็ได้ปลดปล่อยกับเพื่อนๆสักหน่อย เรื่องคุณแฟน นี่กินผักมากผักขมนะคะ กินผักป่ามากๆมันระบายท้องดี ยายเป็นยืนเลยอยู่ข้างนอกนานไม่ได้ค่ะต้องรีบกลับบ้านค่ะ มันไม่มีห้องน้ำข้างนอกค่ะเพื่อนๆ มันเป็นวันหยุดแล้วอะไรๆก็ปิดหมดเลยค่ะต้องไปห้องน้ำที่บ้าน ก็กลับมานี่เลยค่ะกลับมาอีก มาก็เอา ผัดหมี่มานั่ง ชวนเขาแล้วเขาไม่มา น่ากินไหมคะ มองไม่เห็นหรอกค่ะเห็นแต่จะเป็นกิน กระดาษอยู่ไหนเนาะ เอากระดาษมาด้วยค่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เจอแล้วค่ะ เผ็ดนิดหน่อยใส่พริกป่น เมืองเขาน่าอยู่ไหมคะเพื่อนๆ เมืองเขาน่าอยู่มากเลย ยายเพ็ญโชคดีที่อยู่เมืองนี้ เป็นเมืองที่ ประเทศเดียวกันนะคะแต่ว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนกัน ส่วนทางใต้ก็ ฝนก็จะเยอะ ลมแรงส่วนที่นี่นะคะดีที่สุด บรรยากาศดีและไม่หนาวจัด แล้วก็ส่วนที่อื่นบางที หนาวมากเลยค่ะหนาว กว่าที่อื่นๆแล้วก็บางที่ก็ ฝนตกตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่อยู่ที่ไหนก็ช่างมันจะอยู่ที่ความเคยชินกับเพื่อนๆ ถ้าอากาศไม่ดีเขาก็อยู่ของเขาจนชินเขาก็ไม่คิดมากอะไร เพราะว่าหน้าร้อนเขาก็ ไปเที่ยวของเขาอยู่แล้วค่ะ เวลายายเพ็ญ กินอาหารนะยายเพ็ญพูดไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่มีสมาธิค่ะ เราจะพูดก็ต้องหยุดกินแล้วก็พูด กินไปด้วยพูดไปด้วยไม่มีสมาธิที่มองๆอ่ะคนเยอะค่ะเพื่อนๆเป็นมานั่งฝั่งแม่น้ำหันหน้า กล้องมาทางยายเพ็ญแล้วก็ทางเดิน มันไม่โดนค่ะมันโดนแต่แม่น้ำ ก็ถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆชมในเมืองให้เพื่อนๆชมค่ะ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวคุยกันนะเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้มาโชว์บรรยากาศเฉยๆค่ะเป็นวันหยุด โชว์อากาศดีๆวันแรกของปีที่ยายเพ็ญออกมานั่งอย่างนี้แล้วก็ได้ถอดเสื้อถอดผ้าหนาๆออก งั้นเดี๋ยวคุยกันนะคะเพื่อนๆ เวลานกนะคะถ้าเห็นอาหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมา <laughs> แย่งยายเพ็ญค่ะ เดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สุขกายสุขใจมั่งคั่งทุกด้านและสุขธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ